ไปดูโจทย์ โจทย์เสร็จนะครับ ไอ้สีม่วงเนี่ยคือภาษาภาษาคณิตศาสตร์ภาษาที่เขานิยามเอาไว้ส่วนที่ครูเขียนเพิ่มเติมเนี่ยก็คือ ลองพูดให้มันง่ายขึ้นดู อ่าพร้อมไปที่โจทย์นะ ทุกคนลอกโจทย์หน่อย จงพิจารณาสับเซต ในแต่ละสับเซตของจำนวนจริงของ R ในแต่ละข้อต่อไปนี้ว่าเป็นเซตที่มีขอบเขตบนหรือไม่คำถามที่หนึ่ง มีขอบเขตบนไหม ถ้ามี จงหาค่าของขอบเขตบนที่น้อยที่สุด ของเซตนั้น นี่คำถามที่สอง ถ้าไม่มีถ้าไม่มีขอบเขตบนก็จบตกรอบตั้งแต่คำถามแรกตอบว่าไม่มีขอบเขตบนแล้วก็จบเลยแต่ถ้ามีบอกหน่อยว่าใครเป็นขอบเขตบนที่น้อยที่สุด นะครับ อ่าเสร็จแล้วลอกคำสั่งเสร็จแล้วลอกโจทย์ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเป็นเซตของหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าไอ้เลขพวกนี้ มีขอบเขตบนไหม มันมีที่สิ้นสุดไหม มันไม่ได้ไปเรื่อยๆเนาะ แสดงว่ามีขอบเขตบน คำถามคำตอบแรกครับมีขอบเขต บน ผ่านคำถามที่หนึ่ง คำถามที่สองถ้ามีขอบเขตบน ให้บอกขอบเขตบนค่าน้อยสุด อ่าและ ขอบเขตบนค่าน้อยสุด คือ ขอบเขตบนค่าน้อยสุดน่ะมันจะเป็นเลขที่มากที่สุดที่ปรากฏ ที่เรามองเห็นในเซตนั้น ซึ่งข้อนี้ก็คือห้าครับ แค่นี้แหละเรื่องนี้ อ่ะทีนี้เห็นสีชมพูที่ครูเขียนไว้ไหม ครูบอกว่าระวังระวังนะบางครั้งโจทย์เขาแกล้งเรา โจทย์คล้ายๆข้อหนึ่งนี่แหละแต่เขาดันเขียนเป็นเซตของหนึ่ง สอง สาม ห้า สี่แล้วเราก็ไปเผลอตอบว่ามีขอบเขตบนขอบเขตบนค่าน้อยสุดคือสี่ ก็จะผิดนะครับ ก็จะผิดเพราะเลขที่มากที่สุดที่ปรากฏอยู่ในเซตหรือในช่วงนี้ คือเลขห้า โอเคไหม เขาจะสลับที่ยังไงก็ช่างอ่ะเราหาตัวที่มากที่สุดมาเป็นขอบเขตบน อ่ะ ผ่านต่อไปข้อที่สอง โอ้ข้อที่สองคือเซตว่าง เซตว่างนะครับข้อนี้ดอกจันไว้ เซตว่างมีมีขอบเขตบน ขอบเขตบนของเซตว่างอ่ะก็คือจำนวนจริงทุกตัวเลยเพราะเซตว่างมันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าขอบเขตบนของเซตว่างคือจำนวนจริงทุกตัว เนื่องจากมันเป็นแบบนี้มันเลยพิเศษตัวเซตว่างมันมีขอบเขตบนแต่ ไม่มีขอบเขตบนค่าน้อยสุด คือในบรรดาขอบเขตบนทุกตัวเนี่ย ไม่สามารถระบุได้ว่า ตัวไหนมันน้อยที่สุด มันก็เลยมีแค่ขอบเขตบนเฉยๆแต่ไม่มีขอบเขตบนค่าน้อยสุด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียนแบบโดดเดี่ยวนะครับไม่ได้เอาไปใช้ประกอบ กับเรื่องอะไรเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จบแค่นี้แค่รู้จากขอบเขตบนแค่หาขอบเขตบนค่าน้อยสุดเจอ สาเหตุที่มันโดดเดี่ยวมันไม่ประกอบกับใครเลยเพราะว่า ถ้าเอาไปประกอบมันจะยากกว่ายากเกินระดับมัธยมนะครับระดับมัธยมก็เลยรู้จักแค่นี้เรียนแค่นี้ ไป เอ้าข้อสี่ อ่าลอกโจทย์ข้อสี่ก่อนครับ
ไม่มีข้อสามหรอคะพ่อ
ข้ามไปไม่ต้องทำข้อข้อไหนไม่เน้นไม่ต้องทำ อ่ะข้อสามพูดถึงนิดนึงก่อนก็ได้
โอเค อืม
พูดพูดถึงเฉยๆไม่ต้องจดพูดถึงเฉยๆข้อสามหาเลขที่มากที่สุดในเซตของข้อสามได้ไหม
ไม่ได้
หาไม่ได้ หาเลขที่มากที่สุดในเซตนั้นไม่ได้ แปลว่าก็หาเลขที่มากกว่า เลขที่มากกว่าทุกตัวในเซตนี้ไม่ได้ ก็คือมันไม่มีขอบเขตบน มันไม่มีลิมิตด้านบนอ่ะ มันพุ่งไปเรื่อย โอเคเนาะ มันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันไม่มีขอบเขตบน อ่ะดูข้อสี่ครับ ข้อสี่ หนึ่ง หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม ตัวต่อจากหนึ่งส่วนสามจะเป็นหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนหกอ่ะแต่เขาละไว้ ละละไว้ในฐานที่เข้าใจ เออ เป็นข่าวอย่างนั้นนะครูพูดได้นะครับ ไม่มี ไม่มีใครโกรธนะครับ ละไว้ในฐานที่เข้าใจ อ่ะ ข้อนี้ถ้าใครมองผิวเผินจะตอบว่าไม่มีขอบเขตบน ซึ่งผิด ผิด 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 เพราะ ถ้าเราเปรียบเทียบหนึ่งเฉยๆเนี่ย มันมากกว่าหนึ่งส่วนสอง มันมากกว่าหนึ่งส่วนสาม มันมากกว่าหนึ่งส่วนสี่ หรือถ้ายัง ถ้ายังบอกว่ามันไม่ชัดน่ะ หนึ่งเฉยๆก็คือหนึ่งส่วนหนึ่ง ตัวหารมากค่ายิ่งน้อย เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ตัวที่มากที่สุดในเซตข้อที่สี่เนี่ยคือเลขหนึ่งครับ แปลว่ามันมีที่สิ้นสุดนะ ฝั่งมาก ฝั่งทางมาก สิ้นสุดที่เลขหนึ่งอ่ะเขียนภาษาปากกำกับไว้ก็ได้ ฝั่งทางมาก สิ้นสุดที่หนึ่ง อืมอันนี้เขียนอธิบายตัวเองเฉยๆ สิ่งที่โจทย์ถามคือมีขอบเขตบนไหม คำตอบก็เลยมี มีขอบเขตบน และขอบเขตบนค่าน้อยสุดก็คือหนึ่ง ขอบขอบขอบเขต เขียนไม่ถูก โอเค เพราะขอบเขตบนคือตัวเลขที่มากกว่าหรือเท่ากับ ตัวเลขในเซตนั้นนะครับมากกว่าก็ได้เท่ากับก็ได้เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเลขหนึ่งก็ถ้ามันมีเลขปรากฏก็ตอบเลขนั้นที่ปรากฏเลย ข้อห้า ข้อห้าไม่น่าให้เขียนเลยข้อห้าก็ง่ายๆ ตอบครับขอบเขตบนค่าน้อยสุดของข้อห้าคือเลขอะไร
สามค่ะ
สามโอเคถูกต้อง อ่ะที่ให้เขียนข้อห้าเพราะว่าจะให้เปรียบเทียบกับข้อหก ขอบเขตบนค่าน้อยสุดของข้อหกก็คือเลขสามเหมือนกันนะครับเพราะเพราะตัวที่จะเป็นขอบเขตบนได้ มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ขอบเขตบน มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับ x x คือสมาชิกในเซตในช่วงนั้นๆเนาะ มากกว่า x ทุกตัวในช่วงนั้นๆในกรณีแบบข้อที่ห้าเนี่ยก็คือมันอยู่ในกรณีเท่ากับใช่ไหมกรณีของข้อที่หกก็คืออยู่มากกว่า เอาเป็นว่า ช่วง ช่วงโป่งเอ้ยช่วงเปิดหรือช่วงปิด ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องขอบเขตบนใช้ได้หมดเลย มองเห็นอะไรก็เอาไปตอบเลย อ่าข้อเจ็ดไม่ต้องข้อเจ็ดชัดเจนมากไม่มีขอบเขตบน ข้อแปดมีคือห้า ประมาณนี้เรื่องขอบเขตบนทีนี้ ขอเกริ่นเกริ่นเรื่องที่จะเจอกันในวันจันทร์อ๋อนี่นี่นี่มีข้อหนึ่งข้อสิบเอ็ดครับลอกโจทย์ข้อสิบเอ็ด อ่าข้อสิบเอ็ดพวกเราว่ามีขอบเขตบนไหม
อืมไม่มีค่ะ
อะไรนะ
ไม่มีหรือเปล่า
ไม่มีอ่าไม่มี เหมือนจะถูก ไม่ต้องไม่ต้องเสียความมั่นใจนะครับถูกนั่นแหละถูกนั่นแหละ
ก็แสดงว่ามี แสดงว่ามี
ถูกนั่นแหละ
ข้ออะ
สี
ข้อ
<laughs> ช่วงสีเหลืองกับช่วงสีน้ำเงินช่วงไหนมากกว่ากัน ช่วงไหนที่มีค่ามากกว่ากัน
น้ำเงิน
น้ำเงินอยู่ทางมากใช่ไหมซึ่งทางมากของมัน มีที่สิ้นสุดไหม
ไม่มี
ไม่มีโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกแล้วไม่มีขอบเขตบน <laughs> หัวเราะ นักเรียนชอบบอกว่าหัวเราะแบบชั่วร้าย
ใช่
เป็นเสียงหัวเราะที่น่ากลัวมากอะ
<laughs> ไม่กล้าหัวเราะเลย <laughs> อ่ะไปต่อ หัวข้อสุดท้ายที่จะเรียนนะครับ วันนี้จะพูดถึงนิดเดียว วันนี้ไม่มีการบ้านนะ เสียใจด้วย จด
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะพ่อพวกหนูยินดีค่ะ
อ่ะยินดี
โอ้ยเสียใจมาก
อ่ะเดี๋ยวให้ก็ได้ เดี๋ยวให้ก็ได้
อุ้ย
เอิญ
ให้แนวข้อสอบลองให้ให้แนวข้อสอบลองไปอ่านไปเตรียมตัวนะครับ
ไอเอิญ
การบ้านไม่มีวันนี้ จดสีเหลือง
เอิญอยากโดนฆ่าทิ้ง
สีเหลือง สีเหลือง หัวข้อนี้ ทฤษฎีจำนวน ก็ยากอยู่ แต่ถ้าเข้าใจก็จะสนุก ซึ่งพวกเราจะสนุกนะครับ
ไม่ <laughs> ไม่สนุก
ไม่ได้บังคับนะ พวกเราจะสนุก อ่ะจดไปครับ ทฤษฎีจำนวนหัวข้อแรกคือการหารลงตัว
แหมหัวข้อแรกการหาลงตัวพูดอย่างนี้มันต้องมีหลายหัวข้อแน่เลย
มีแค่ประมาณสิบสองอย่าง
จบ
เยี่ยม
วันนี้เอาอย่างเดียว
เลิศ เลิศ
อ่ะ การหารลงตัว บทนิยามนะทำความเข้าใจก่อน คำว่านิยามแปลว่าการให้ความหมาย เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเขานิยามมายังไง เราต้องเชื่อเขา นะครับ บทนิยามบอกว่ากำหนด เอ บี เป็นจำนวนเต็มใดๆ โดยที่ b ไม่เท่ากับศูนย์ b หาร a ลงตัว อยากจะเน้นให้ทุกคนเข้าใจตรงกันตรงนี้ก่อน b หาร a ลงตัว เห็นสีน้ำเงินใช่ไหม คำถามคือ ใครเป็นตัวตั้ง ถ้าพูดแบบนี้
บีมตัวตั้ง
ชัวร์ไหม
ไม่ชัวร์พ่อถามแบบนี้
<laughs> B หาร A ลงตัว ถ้าพูดคำว่าหารเฉยๆ หมายถึง ไอ B อ่ะ ไอ B มันไปหารเขา โอเคไหม B มันไปหารเขา เพราะฉะนั้น A เป็นตัวตั้งนะครับ B เป็นตัวหาร โอเคเนาะถ้าพูดคำว่าหารเฉยๆ ในในที่เนี้ยในเรื่องที่เราเรียนเรื่องการหารลงตัวเนี่ยเราจะใช้คำว่าหารเฉยๆแต่บางครั้งเราจะเคยเจอคำว่าหารด้วย ถ้าเจอคำว่าหารด้วยแปลว่าไอ้ตัวที่อยู่ก่อนหน้า มันเป็นตัวตั้งแล้วมันโดนตัวด้านหลังไปหาร โอเคไหมคำว่าหารเฉยๆกับหารด้วย ถ้าคำว่าหารเฉยๆหมายถึงไอ้ตัวหน้ามันวิ่งไปหารเขา เขียนลูกศรแบบนี้ก็ได้ อ่ะเขาบอกว่า b หาร a ลงตัวก็ต่อเมื่อมี n ที่เป็นจำนวนเต็มที่ทำให้ a เท่ากับ b คูณ n อะไร ไม่เป็นไรเราเข้าใจ ทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้อีกก็คือสัญลักษณ์ของการหารลงตัวคือนี้ครับ ที่วงไว้ b หาร a ลงตัว ก็เขียน b ไว้ด้านหน้าแล้วก็ขีดตั้งแล้วก็ a ทีนี้เพื่อให้เราไม่สับสนให้เราลองเขียนเพิ่มเติมแบบนี้ หมายถึง a เป็นตัวตั้ง โอเคไหม b มันมุดไปหารเขา ถ้าเขียนแบบนี้
ขออีกรอบได้ไหมคะ
ไอ้ตรงสัญลักษณ์มันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าตรงสัญลักษณ์ถ้าเขียน ถ้าจดถ้าเขาเขียนแบบนี้ b ปึ้ง a หมายถึง b มันมุดไปหาร a ก็คือมันจะได้มันจะได้ a เป็นตัวตั้งแล้วก็หารด้วย b ลงตัว โอเคไหม ไอตัวด้านหน้ามันจะมุดไปหารเขา
โอเคแล้วค่ะ
อ่าโอเคโอเค อ่ะ จดเสร็จไหมครับสีเหลืองเนี่ย การหารลงตัวอย่างเช่นนะตอนตอนประถมอ่ะ อย่างเช่นแปดหารด้วยสอง ก็จะได้สี่ อ่ะขอเขียนสูงๆ เช่น แปดหารสอง แปดหารด้วยสองนี่ครูพูดเดี๋ยวเราจะสับสนแปดหารด้วยสองก็จะได้สี่นะครับหมายถึงสองหารแปดลงตัวอันนี้เขียนอย่างนี้ สองหารแปดลงตัวโอเคไหม ปึ๊บ เพราะอะไรสองถึงหารแปดลงตัวเพราะว่า แปดเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีค่าเท่ากับสองคูณกับอะไรสักอย่างนี่อันนี้คือวิธีการแสดงเรื่องการหารลงตัวครับ ตัวตั้ง ตัวตั้งเท่ากับตอนตรวจคำตอบตอนสมัยเราเป็นเด็กๆน้อยๆนะครับตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารไง สมัยก่อนเราก็จะพูดตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารแต่สมัยนี้ เรา advance เราเขียนในรูปตัวแปรเขียนว่า a เท่ากับ b คูณ n โอเคนะวันนี้รู้จักสัญลักษณ์การหารลงตัวรู้จักวิธีการแสดงว่า ถ้าหารลงตัวเราจะเขียนแสดงว่าตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหาร ทีนี้สัญลักษณ์หารไม่ลงตัว หารไม่ลงตัวเป็นแบบนี้ครับ ขีดค่า โอเคเนาะ ขีดค่าแบบนี้แปลว่าหารไม่ลงตัว มาสามตัวอย่างแล้วจบเลยวันนี้ สีชมพู
ขีดค่าคือหารไม่ลงตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ อ่ะสีชมพูเขาบอกว่าจากสัญลักษณ์การหารลงตัวเนี่ย B หาร A ลงตัว จงแสดงว่าข้อที่หนึ่ง สี่หารยี่สิบลงตัว สี่หารยี่สิบ สี่ไปหารยี่สิบหารได้เท่าไหร่อ่ะผลหาร
ห้า
ค่ะ
ได้ห้าอ่ะวิธีการเขียนแสดงก็คือ ยี่สิบ เท่ากับ สี่คูณอะไรสักอย่าง ซึ่งไอ้อะไรสักอย่างที่ว่าคือเลขอะไรนะ
ห้าค่ะ
คือเลขห้าเนี่ยอันนี้จึงแปลว่าสี่หารยี่สิบลงตัวโอเคไหม
ค่ะ
ปึ๊บ ข้อที่สอง ลบสามหารเก้าลงตัวจริงไหมอ่ะ ไม่รู้ลองเขียนแสดงดู ตัวตั้งคือเก้า ตัวหารคือ ลบสาม ผลลัพธ์ที่ได้จากการหารคืออะไรครับ
ลบสาม
อ่าลบสามเหมือนกัน แบบนี้ก็แปลว่าลงตัว พอลบสามคูณลบสามได้เก้า นี่ไง ข้อสุดท้าย มันจึงเป็นที่มาที่ครูเคยพูดว่า ถ้าศูนย์อยู่ด้านบน หาผลลัพธ์ได้ แต่ถ้าศูนย์อยู่ด้านล่างหาผลลัพธ์ไม่ได้ เอาสิบเอ็ดหารศูนย์หรือศูนย์เป็นตัวตั้งหารด้วยสิบเอ็ดผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ ลองเขียนดูก่อนก็ได้เผื่อจะมองออก ศูนย์เป็นตัวตั้งอ่ะศูนย์เป็นตัวตั้ง ตัวตั้งเนี่ย เท่ากับ สิบเอ็ด คูณ อะไร
ศูนย์
คูณศูนย์ โอเค เพราะฉะนั้นมันจึงที่เราจำกันไป ถ้าศูนย์อยู่ด้านบนผลลัพธ์ก็ได้ศูนย์เลยใช่ไหม แต่ถ้าศูนย์อยู่ด้านล่าง หาค่าไม่ได้
ค่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวจบชั่วโมงนี้นะครับ อย่างที่บอกจะแจกข้อสอบจุดประสงค์ไป แต่ว่าเราไม่ต้องทำส่ง ให้เราไปฝึกทำ